23 สิงหาคมคืออะไรเหรอทำไม
ค่ะ
มันคือยังไง
กุหลาบมันต้องโตเบอร์นั้น
ไม่บอก
เอ้ยอยากรู้
แต่ว่า
ไม่บอก
<laughs> ขอหน่อย
เป็นวันครบรอบ
ไม่บอก ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าจะบอกยังไงดีก็คือมันน่าจะเป็นที่ตัวเขาเองน่าจะเข้าใจว่า ผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันแหละเขาน่าจะเข้าใจความเป็นผู้หญิงมากขึ้นก็ดีใจที่อย่างน้อยก็เข้าใจความเป็นผู้หญิงบ้าง
อ่า ค่ะ อืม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  อ่า ค่ะแต่เมื่อวาน
เออแต่โบทราบใช่ไหมว่าเขาไม่ชอบดอกไม้เขาไม่อินกับดอกไม้
คือถามว่าเขาชอบไหมส่วนตัวเขาชอบ แต่เขารู้สึกว่ามันเปลืองตังค์
อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่ สามารถย่อยสลายได้ มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่คงทนเหมือนกับสิ่งของอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ซื้อพวกสิ่งของให้ใครอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออ คงอันนี้น่าจะเข้าใจแล้วแหละว่ามันคือความชอบของเราจริงๆอะไร
ค่ะ
แต่เขาซื้อมาอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเก็บดูแลมันรักษายังไงอย่างช่อใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เงี้ยเป็น feel เปิดแอร์ให้เลยค่ะ
จริงปะเนี่ย
อืม
เออ
ให้ความเย็นเขาเลย
จริงเหรอ
แล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อยมาก นี่ก็บอกว่าพี่เล็กหลังๆอะเราว่าต้องช่วยหักค่าไฟแล้วแหละ
แต่เราเป็นคนชอบไปงานยิ่งใหญ่เราก็ยิ่งแบบว่า
ชอบชอบเราก็ทุ่มเทให้เขาเหมือนกันเราก็ไม่ได้แบบให้แบบว่า
เออ อืมอืม
เออ
ให้ทิ้งๆขว้างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาดูแล
อืมเออ
มีกี่ดอกในช่อสีชมพูที่เขาให้มา
เมื่อวานเนี้ย
ล่าสุดอะค่ะ
ได้นับไหมมือ
ไม่ได้นับค่ะ มันเป็นกุหลาบอังกฤษแบบดอกเล็ก น่าจะเป็นเหมือน feel กุหลาบหนูอะไรเงี้ย
อ่า
ที่หนึ่งก้านก็จะมีหลายๆดอก
ถึง
อ่า
เลยค่ะ
50ไหม
อุ้ยเกิน
น่าจะถึงน่าจะถึงก็น่าจะ
เกิน
มีถือเคสมาว่าต้องกี่ดอกต้อง99
เกินค่ะ
999ดอกอะไรอย่างนี้
โอ้ย
เออ
ไม่ถือแม่แค่ให้ก็โอเคแล้ว
เออแต่มัน
อย่างแฟนๆเขาก็เข้าไปแซวว่า23ของทุกวันที่23ของทุกเดือนจะขนาดนี้แล้วของจะขนาดไหน
ไม่คาดหวัง
เออ
เพราะถ้าสมมติไม่ถึงจะผิดหวังเนาะ <laughs> อย่าคาดหวัง
มันยังไม่ถามคาดหวังแต่ในใจเรามีคิดไหม
เออ
ที่ไม่ใช่ความคาดหวังแต่คิดไว้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ภาพ
อืม
อ๋อถ้าคิดก็มีอะค่ะ มีเคยอยากได้แบบ เต็มบ้านอะไรเงี้ย เต็มพื้นบ้านเต็มอะไรอย่างเงี้ยชอบ
อืม เจ้าหญิงเลยนะ
ใช่
เออ
เป็นแบบ feel เจ้าหญิงทุกคนผู้หญิงทุกคนหนูว่าน่าจะแบบ น่าจะมีความฝันอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ก็เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันนะทุกคน
อืมอันนี้บอกพี่หรือบอกอเล็ก
บอกทุกคนเลยค่ะ
แต่จริงๆได้มาหลายช่ออย่างช่อเมื่อคืนก็ยังตื่นเต้นหรือยังฟินกับมันอยู่นะ
เออ
ก็ตื่นเต้นก็ฟินมัน happy มันหอมมันสวยอะไรเงี้ย
อืมเออ อืมพี่เล็ก
แต่อันนั้นน่ะเป็นดอกไม้ที่ทางร้านดอกไม้ตั้งใจส่งให้
ค่ะเออ
อันที่พี่เล็กตั้งใจจะให้อ่ะคืออีกอันนึงเขาบอกเดี๋ยวมาเขาว่าอย่างงี้
ดีเราก็รอทุกวันที่23นี้ปะล่ะ
ไม่รอไม่ได้คาดหวังวันที่23คือวันอะไรไม่รู้
เออเขาแค่แซวกันเหรอหรือยังไง
เขาแค่บังเอิญ
แต่ทุก 23เลยนะ
ไม่
ไม่รู้ไม่จำเป็นดอกเล็กๆก็ได้
อ่ะ
แต่ต้องเป็นดอกไม้ที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะด
อืมอืมนอกจากปกติอืม
ี
ไม่เอามาลีไหว้แม่เลยล่ะอืม
มะลิก็ได้นะ ไม่ติดเอามาเป็นต้นก็ได้เพราะมะลิสมัยใหม่ก็มะลิซ้อนก็สวย
เออ เออ
ของที่อยากได้ก็มีค่ะ มีล่าสุดก็ให้ของมา ก็ happy
อืม
เราก็ให้กลับ
อืมอืม่รู้สึกไงบ้างเขาความเป็นผู้ชายเขาค่อนข้างที่จะเริ่มอ่อน
ใช ดีที่รู้จักผู้หญิงมากขึ้นแหละ
เออ
อืม
ก็ฟินเนาะ
happy
ฟินครับฟิน